ภูมโนรมย์ ครั้งที่15ทางขึ้น ระหว่างทาง ครึ่งทาง วันนี้ฝนตก ถนนลื่น ใกล้แล้วใกล้แล้ว พระพุทธบาท ภูมโนรมย์ ว้า ถึงแล้ว พิชิตได้แล้ว พระใหญ่ องค์พระใหญ่ ถึงแล้ว พระใหญ่ วัดภูมโนรมย์ ถึงลาน รูปปั้น อาจารย์พระอาจารย์ยอด ด้านหลัง วันนี้เราจะขึ้นไป จับ มือ องค์พระนะครับ ข้างบน ว่า มันจะใหญ่ขนาดไหน ขึ้น บน ฐานยอดพระใหญ่ ในวันที่อากาศครึ้ม เย็นสบาย จะพาไปดู ข้างบน มีอะไรบ้าง จอดรถตรงนี้ วันนี้คิดว่าจะได้มา เป็นคนแรก ปรากฏว่า วันนี้เป็นวันพระใหญ่ นะมีคนมา เยอะพอสมควร พาไป เป็นสิริมงคล แก่คนที่ ถือนะครับตามความเชื่อแต่ละคน ก็ น่าจะทำใหม่นะครับ เป็นบันได ปูน แกะสลักเป็นลายไม้สวยงามนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมา ตรงศาลา ตรง ที่สงฆ์ทำ ภารกิจนะครับ มีห้องที่พักด้วย อันนี้รูปปั้นแกะสลักหิน หลวงพ่อยอดดีศรีหไสยาสน์นะครับ อันนี้แกะสลักจากหินที่ อยู่บนภูนะครับไม่ได้แกะจากที่อื่นแล้วมาวางนะครับ ตายอดนะครับเป็น เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดมุกดาหาร นะ หลายปีมาแล้วนะครับท่านมรณภาพ ก็ ภาพแกะสลัก นะครับ บนหิน ภาพแกะสลักนูนสูง แกะจากก้อนหิน ส่วนข้างบนนี้ อันนี้เป็น ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ ก็หยิบหินมากองกอง นะ อันนี้จะมากราบไหว้ พญานาคมหา มุนีนิลปานนาคราช เมืองมุกดาหารนะครับบนยอดภูมโนรม มาตอนเช้า การะที่ทางวัดเตรียมไว้ ก็บูชานะครับ10-20 บาทแล้วแต่ศรัทธา อันนี้ก็ควรปฏิบัตินะครับผ้าแดง วัตถุมงคล ตอนนี้ห้ามผูกตามต้นไม้นะครับ ให้ผูก ตามราวเหล็กนะครับ ราวเหล็กที่รอบองค์พญานาคนะครับ อันนี้ท้องฟ้าครึ้ม มัวมัว พระยาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชนะครับ รูปปั้นพญานาค บนยอดวัด รอยพระพุทธบาทภูมโนรม จังหวัดมุกดาหารนะครับอย่าลืม มากราบมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ วิวสวย วันนี้ปั่นจักรยานขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งครับ ทำสถิติ ว่า เรายังไหวปีน จักรยานปีนภูมโนรมยังไหวนะครับ จุด เช็คอินจุดถ่ายภาพ สวยๆนะครับตามแต่ มุมมองช่างภาพนะครับ รอที่4เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ มองลอดไปเห็น พระใหญ่ องค์ขาวๆอยู่ตรง ช่อง รอยขดของพญานาคพอดีนะครับ มุมนี้ขยายให้ดูอีกนะครับ ซุ้มต้นไม้ สีแดงๆไม่ใช่ดอกไม้นะครับ เป็นผ้าที่ ผู้ที่มา กราบไหว้ พญานาค เขียน คำ ที่ ปรารถนาให้ตัวเอง ได้รับ นะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อันนี้ซากุระ เทียม ของเทียมนะครับ แต่ก็มีความสวยงาม เป็นธรรมชาตินะครับ ดูไม่ดี ตาไม่ดีก็เหมือน ภาพ AI ที่เขาแต่งหลอกนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใช้ AI เป็นของปลอมของ แต่เป็นทำด้วยมือ มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ อันนี้ รับบริจาคคนละ9 บาทเพื่อบูรณะซ่อมแซม และทำสีใหม่ องค์พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานนาคราชนะครับ เนื่องจากสีเริ่มซีดนะครับ ก็บูรณะใหม่ นะบริจาค ไม่เยอะนะครับ เพียงคนละ9 บาท มาตรงหอคอยนะครับ หอคอย ก็จะมองเห็น ชั้นล่างเมื่อกี้นี้นะครับที่เรายืน ขึ้นมาหอคอยก็จะเห็นวิว มุมสูงกว้างขึ้นนะครับ โน่น ลิบลิบ สะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับ ร้านกาแฟก็ยัง อยู่มุมเดิมนะครับ ข้างล่างลานจอดรถ นะครับที่เราถ่ายภาพเมื่อกี้นี้ อันนี้มุมกว้างก็จะ เห็นแม่น้ำโขงชัดขึ้น รูปปั้นพญานาคเมื่อกี้ที่เราไปดูมานะครับ ก็จะ อยู่ในป่าเลยนะครับ ตรงนี้ตรงกลางก็คือหอแก้วนะครับ หอแก้วมุกดาหาร เป็นที่แสดง นะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวมุกดาหารนะครับ สามารถเดินขึ้นแล้วก็มีลิฟต์ขึ้นไปไหว้ พระธาตุบน ยอดสูงสุดนะครับ